สวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้เดินชมเมือง แชนแนล พาท่านผู้ชมมารีวิว วัด เก่านะ มีเรื่องเล่าในตำนานนะครับ ก็คือวัดมหาบุตร ก็คือวัดย่านาคนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอ อ่า เท้าความประวัติวัดก่อนนะ ว่าวัด มหาบุตรเนี่ย จากประวัตินะบันทึกว่า วัดเนี้ย สร้างก่อน กรุงศรีอยุธยานะครับ เสียกรุง เพียงแค่ห้าปีเองนะท่านผู้ชม นะครับ สร้างก่อนกรุงศรีอยุธยาเสียกรุงห้าปีนะครับ ก็คือเดิมเลยอ่ะชื่อวัดสามบุตร นะครับ เพราะว่า มีพี่น้องสามคนช่วยกันสร้างนะครับ พอ อ่า จากตอนแรกเนี่ย สร้างเนี่ยอาจจะสร้างจาก ไม้นะครับ สมัยโบราณอาจจะสร้างจากไม้ธรรมดานะครับ และทีเนี้ย ก็ถูกทิ้งร้างไว้นะท่านผู้ชม พอถูกทิ้งร้างไว้ปุ๊บเนี่ย ก็ ช่วงหลังมี อ่า พระมหาพระมหาบุตร นะครับ มาเยี่ยมญาติในละแวกเนี้ย ก็เลยมาเห็นวัดในแย่ในย่านเนี้ยถูกทิ้งร้างไว้นะครับ ก็เลยกลับไป นะครับ กลับไป หา นะครับ หาคนมาช่วยบูรณะนะครับ มหาบุตรนะครับ หาคนมาช่วยบูรณะนะครับ แล้วทีนี้พอ พอบูรณะเสร็จ ชาวบ้านย่านเนี้ยก็เลยเชิญนะครับ กราบนมัสการให้พระมหาบุตรเนี่ย อยู่จำพรรษาแล้วก็พัฒนาวัดที่นี่นะครับ แล้วก็ช่วง หลังมานะครับ ช่วงหลังมาเนี่ยก็ มีเรื่องเล่านะครับ ย่านาคในสมเด็จในในสมัย อ่าสมเด็จพุทธิจารย์โตนะครับ สมัยนั้นท่านยังเป็นเณรอยู่แล้วแล้วก็มากับพระอาจารย์นะครับ พอมากับพระอาจารย์ปุ๊บนะครับท่านก็มา แวะ นะครับ จำวัดอยู่ เพราะท่านจะไป อาจารย์ท่านก็จะไป เป็นสหสหธรรมิก นะครับ กับกับ พระอาจารย์ที่ปากน้ำนะครับ วัดปากเอ่อที่ปากน้ำ สมุทรปราการนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ก็เลย แวะแล้วก็เลยเกิดเป็นตำนาน ปั้นเหน่งแม่นาคนะครับ แล้วก็ปาปราบแม่นาคที่ที่วัดมหาบุตรแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปชม ชม แม่นาคเนาะก็คือวัดนี้ก็จะเปิดให้ทำบุญนะท่านผู้ชม เปิดให้ทำบุญนะครับ เปิดให้ทำบุญ ทั่วไป แต่ว่าผมอาจจะมาช่วงเย็น เอ๊ะแต่ทำไมผมชอบมาช่วงเย็นนะ โบสถ์เนี้ยเป็นโบสถ์ในตำนานเลยนะท่านผู้ชม เนี่ยที่ผมผมกำลังพาท่านผู้ชมไป รีวิวเนี่ย โบสถ์หลังนี้แหละที่ อ่า จากวรรณกรรมที่พ่อนาค อ่าพระโขนงอะครับ หลบเข้ามาหนีแม่นาคเข้ามาอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ในโบสถ์พระอุโบสถแห่งนี้ นะครับ แต่พระอุโบสถสมัยนั้นมันก็ยังไม่มีการบูรณะขนาดนี้เนาะ อันนี้แต่ว่าเป็นเป็นเป็นหลังหลังเดียว เป็นหลังเดียวกันนะท่านผู้ชม นะครับ เป็นหลังเดียวกับที่ ที่ที่ได้บันทึกไว้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็มีการบูรณะใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะ มีวิวถ่ายรูปนะ มีวิวถ่ายรูปนะครับ ก็จะมีบูธขายของ มีวิวถ่ายรูป แล้วก็มี การให้ไหว้นะพระอุโบสถนะครับ แต่เขาเขาไม่ให้เปิด เพราะว่ามันมัน เขาไม่ได้เปิด เพราะว่าพระอุโบสถแห่งนี้ไม่ได้เปิดมานานแล้วอ่ะเดี๋ยวผมพาไป อันนี้ก็จะมีจุดถ่ายรูปนะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เขาก็มาตั้งบูธแล้ว นะครับ ทีนี้ผมจะพาไป เที่ยวชมแม่นาคนะครับ ในย่านาคแล้วกัน ขออนุญาตเรียกย่านาคนะครับ ก็ ในย่านเนี้ยก็จะมีเปิดขายของนะท่านผู้ชม ก็จะมีขายของ ขอให้ของกินของ นะครับ ของของใช้ก็จะมีบ้างนะครับ ก็ก็กลับมาคึกคักนะ ท่านผู้ชมนะครับอ่ะก็ เลยพาท่านผู้ชมมานะครับ คือ วัดเนี้ยผมมาบ่อยแล้วนะท่านผู้ชม จาก จากสมัยก่อนเนี่ยนะครับ เพราะผมสมัยก่อนเนี่ยพักอยู่แถวนี้นะครับ ก็จะ มี มาบ่อย มา มา มากราบสักการะบ่อยนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็จะทำเป็น ไอ้นี่ทำ ทำ ทำ ทำดีครับ เดี๋ยวนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมพาเยี่ยวชมด้านในก็จะมีการปูพื้น ถ้าสมัยผมมาเมื่อก่อนยังไม่มีการปูพื้นขนาดนี้นะท่านผู้ชม นะครับ ครับ ก็จะมีอาจารย์อะไรนะ ที่ปั้นรูปแม่นาคเขาก็จะมีประวัติเขียนไว้นะ อาจารย์พ้วนช้างเจริญนะครับ ผู้ปั้นรูปรูปย่านาคเนาะ พระโขนงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมี นี่อาจารย์ท้วมเดี๋ยวผมพา เข้าไปดูไหนๆก็มาแล้วเนาะ ก็จะอาจารย์ท้วมเนี่ยจะเป็นคน ปั้นนะครับ ปั้น รูปย่านาคเนาะนะครับ รูปย่านาค นะครับ ท่านก็เลยให้ เกียรติ นะครับ ปั้นรูปไว้เพื่อเป็น สักการะ นะ ก็คืออาจารย์ท้วม นะครับ ก็บุคคลท่านนี้จะเป็น ผู้ที่ปั้นรูปนะครับย่านาคนะ ท่านผู้ชมก็จะมีรูป ที่อยู่ ด้านหลังนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาท่านผู้ชมเข้าไปด้านบน ก็จะมีรูปท่านอยู่ด้านหลัง นะครับ แล้วก็จะมีรูป เป็นหุ่นขี้ผึ้งเนาะ นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อมูลนะ ข้อมูลทาง ทางบันทึกนะ ให้เป็นประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาชมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาชมจุดต่อไป นะครับ ก็จะมีการทำบุญน้ำมันตะเกียงนะครับ น้ำมันตะเกียงแล้วก็ บูชานะครับ ทำบุญน้ำมันตะเกียงนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุดเลยนะ บางท่านมาไหว้ขอพรนะครับ ก็จะได้ ตามที่ขอแล้วก็มาแก้บนนะท่านผู้ชม เมื่อก่อนก็ยังไม่มีขนาดนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมพารีวิวรวมๆแล้วกัน ก็คือ เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีจัด นะครับ จัดแลนด์มาร์คนะท่านผู้ชมเนี่ย นะครับ นี่นะครับ ก็จะ งดงามนะครับ ก็จะมีจุดไหว้เนาะ ส่วนจุดนู้นก็จะเป็น อาจารย์ที่ปั้นรูปนะครับ แม่นาค ย่านาคนะ ผมขออนุญาตเรียกย่านาคแล้วกันนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่ผู้คนมาเที่ยว แล้วก็มาขอพรนะครับ ท่านผู้ชม ก็จะมี ไปรษณีย์นะครับ มี ตู้ไปรษณีย์ให้ส่งนะครับ ท่านผู้ชม ก็จะถือว่าเป็น สถานที่ ท่องเที่ยว ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งเลยนะครับ ก็จะมีต้นตะเคียนมี นะครับ มีคนมาเอามาให้คนสักการะบูชานะครับ ต้นตะเคียนเดิม ต้นตะเคียนเก่านะท่านผู้ชม นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก อีก อีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับ ผมขอใช้คำว่าแลนด์มาร์คแล้วกัน แล้วก็เป็นสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์อยู่จริงนะครับ บันทึกประวัติศาสตร์อยู่จริง นะครับ ก็ทางด้านโน้นก็จะเป็นที่ให้อาหารปลานะท่านผู้ชม นะครับ เป็นที่ให้อาหารปลานะครับ จุดโน้นนะครับ ก็ ดูสะอาดสะอ้านนะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยพื้นเนี่ยเขายังไม่ได้ปูพื้นกระเบื้อง นะครับ ก็ยังดู ไม่ค่อยเป็นสัดเป็นส่วนก็ยังเป็นพื้นปูนขัดมัน แต่ปัจจุบันเนี้ยเป็นพื้น กระเบื้องละลายไม้นะครับ สวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเทิดพระเกียรตินะครับ ย่านาคนะท่านผู้ชม นะครับ นี่เป็นจุดเทิดพระเกียรติย่านาคนะครับท่านผู้ชม ก็ ถือว่าเป็นอีก วัดหนึ่งนะครับ ที่ท่านผู้ชม ต้องมานะครับ เพราะว่าเป็นวัดสำคัญทาง ทาง ประวัติศาสตร์ที่มีจริงนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาก็จะมีจุดนะฮะจุดอ่า จุด ที่ทำบุญนะท่านผู้ชม แล้วก็มีจุดให้สอบถามนะ มีวัตถุมงคล นะครับท่านผู้ชมนะ ก็ มีต้นไม้ อันนี้อาจจะเป็นต้นโพเดิมนะ ก็ทำหลังคาก็เลยตัด อ่ะ เดี๋ยวผมพารีวิว คือจุดนี้ก็จะมีศาลนะท่านผู้ชม มีศาล นะครับ ศาล ที่ดั้งเดิมของที่นี่เลยนะครับ ก็มีการจะมีการทำบุญ น้ำมันตะเกียงเนี่ย ทางวัดเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่จัดให้ นะครับ ว่ามี แต่ละอย่างมีเท่าไหร่อะไรยังไง นะครับ ผมไม่ขอ ขอ ขออธิบายแล้วกันนะ เพราะเวลาท่านผู้ชมมาแล้วก็ จะมีเจ้าหน้าที่เขาแนะนำนะครับ ทีนี้ก็จะมีศาลนะครับ มีคนมา ขอเลขนะท่านผู้ชมนะครับ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นชุดแม่นาคที่คนมาทำบุญนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาแขวนไว้เยอะมากท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็จะเป็นศาลนะครับ ศาลดั้งเดิมของที่นี่เลย นะครับ อันนี้ก็จะมีคนมา ขอเลขนะ ก็ เอาแป้งทาแล้วก็ขัด ก็ ก็ขัดกันมันเลยนะท่านผู้ชม นะครับ บางจุดก็ ก็มันเลยอะ เลื่อมเลยนะ ผมขอใช้คำว่าเลื่อมแล้วกันนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะพาไปจุดไฮไลท์เลย จุดนี้คือเป็นจุดที่ ที่ ย่านาคเลยนะครับ เป็นรูปปั้นย่านาค แล้วก็ มีอัฐิด้วยนะครับ จุดนี้นะครับ ที่เมื่อสักครู่เนี้ย ที่ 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 อาจารย์ที่เป็นคนปั้นนะครับ เมื่อสักครู่ก็คือรูปปั้นนี้แหละครับ คือท่านก็จะมีการมาขอพรนะท่านผู้ชม นะครับ ก็จะมีเครื่องใช้นะครับ ที่ คนเอามาบริจาคให้เป็นของวัด วัดก็มาจัดแสดงนะท่านผู้ชม นะครับ วัดก็เอามาจัดแสดงนะครับ ก็จะมี อ่า กลองเก่ามีชุด ย่านาคที่คนเอามา ถวายนะ ท่านผู้ชมนะครับก็ จะมีรูปปั้นแม่นาคถ้าใครที่จะไปบูชานะ นะครับก็จะมีภาพเขียน นะครับก็จะมี รูป ย่านาคนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีวัตถุมงคลให้บูชาด้วยนะครับ ก็จะมี เนาะปัจจุบันก็จะมีให้บูชานะครับท่านผู้ชม นะครับก็จะมีจุดอันนี้คือเป็นรูปปั้นที่อาจารย์ เมื่อสักครู่ที่ผม พาไปรีวิวให้ดู ว่าเป็นท่านเป็นคนปั้นรูปปั้นย่านาคนี้ขึ้นมานะครับอันนี้คือเป็นจุด ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับท่านผู้ชม นะครับอันนี้ก็จะเป็น ไหขอหวยนะเขาก็ล้วงกัน อยู่เลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ ถือว่าเป็น วัดหนึ่งเลยนะครับที่ ท่านผู้ชมควรมา ถ้าว่างนะครับก็จะเป็นวัดที่ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชมนะ นะครับก็มีคนมาขอชาวต่างชาติก็มาขอ นะครับมาขอขอพรนะมาบางท่านก็มาสักการะบางท่านก็มาขอโชคลาภนะ ท่านผู้ชมนะครับก็จะมี ลำถวายนะเดี๋ยวผมพาไปดูลำถวายนะ พระพร บางคนเขามาแก้บนก็จะมา ลำถวายจ้างลำถวาย นี่นะครับ ก็จะมี นะครับลำถวายหน้าด้านหน้านะท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่ง นะครับ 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 ก็จะ ครับก็มาดูช่วงจังหวะพอดีนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เนาะ นะครับ นะครับก็จะมี ลำถวายพระพรนะครับแก้บนนะท่านผู้ชม นะครับ นะครับ วัดเนี้ยผมลืมบอกท่านผู้ชมไปวัดนี้จะอยู่ตรง แยก ถนนอ่อนนุชนะครับก็เข้ามาเนี่ยจะ จากแยก ถนนสุขุมวิทเนี่ยเข้ามาประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับจะอยู่ซ้ายมือนะถ้ามุ่งหน้าไปทางซีคอนศรีนครินทร์นะครับท่านผู้ชม นะครับก็วัดจะอยู่ซ้ายมือนะครับชื่อวัดมหาบุตรนะครับจะอยู่โค้ง พอเจอสะพานลอยจะอยู่โค้งพอดีแล้วก็แยกเข้ามานะท่านผู้ชมนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นการรำ แก้บน นะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมพาไป ดู ท่าน้ำ คือคลองเนี้ยมันเป็นคลองที่ ไป ทะลุ บางกอกก็คือกรุงเทพได้เลยนะท่านผู้ชม นะครับที่เป็นคลองที่พี่มากเนาะ พี่มากสมัยเป็นทหารที่ไปประจำการอยู่ นะครับก็ ใช้คลองเส้นเนี้ยไป ไปพระนครนะครับอันนี้ก็จะมีร้านขาย เนาะ ขายพวก ปล่อยปลาพวกอาหารนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุด ให้อาหารปลานะครับท่านผู้ชมนะครับด้านหน้า นะครับก็จะมีปลาเยอะมากเลยนะครับ นี่มีปลาเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวผมพารีวิว นะครับเขาก็จะให้อาหารปลานะตรงนี้จุดนี้ นะครับคลองเนี้ยเป็นคลองที่เขาใช้โดยสารนะสมเด็จพระพุทธาจารย์โตที่มากับอาจารย์ท่านสมัยที่ท่านเป็นเณรนะ ท่านก็ใช้คลองเนี้ยนะครับคลองนี้ในในการโดยสารเพราะว่าเส้นนู้นก็จะไปออกปากน้ำ นะครับสมุทรปราการได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ฝั่งเนี้ยจะไปเข้าบางกอกตัด เข้าพระนครได้นะครับท่านผู้ชมครับก็ คลองเส้นนี้ก็เป็นตำนานเลยก็จะมีบ้าน จุดนู้นน่าจะเป็นบ้านเรือนไทยนะครับของเจ้าขุนมูลนายเก่าก็ปล่อยทิ้งร้างไว้นะครับก็ไม่ได้บูรณะเนาะอันนี้ก็จะเป็นตึกเก๋งเจ้าสัวจีนเก่า นะครับส่วนนู่นก็จะเป็นบ้านเรือนไทยนู่นก็จะเป็นเจ้าสัวนะครับ ปัจจุบันนะครับก็เป็นเรือนไทยเนาะ นะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ ท่านผู้ชมท่านใดว่างก็แวะมาได้เลยนะครับ แวะมาเที่ยวชมได้นะครับที่วัดนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นวัด ที่มีความสำคัญเลยทางประวัติศาสตร์นะครับ นะครับที่เป็นประวัติศาสตร์ที่ด้านความรักเนาะท่านผู้ชม นะครับด้านความรักนะครับ ผมว่าจะหา หญิงสาวใดที่รักสามีตัวเองได้ขนาดนี้เนาะเฝ้ารอจนกลับมาเนาะจนได้ขนาดนี้ก็จากอันนี้ผมผมผมขอเล่าจากประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้นะที่สามารถที่จะรักรอสามีจนกลับมานะครับครับแม้กระทั่งตัวเองอยู่ในภาวะยังไงก็ยังต้องรอนะมีความสุจริตนะครับในสามีภรรยานะครับส่วนปัจจุบันนี้ก็หายากนะท่านผู้ชมนะครับครับแบบเป็นตำนานไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับครับครับส่วนคลิปนี้ผมขอจบรีวิวนะครับในส่วนของวัดมหาบุตรหรือวัดที่ย่านาคพระโขนงได้อยู่ที่นี่นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ